และสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาขยี้ข่าวใหญ่ในเรื่องที่สังคมให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนและผู้ปกครองกับการปฏิวัติทรงผมนักเรียนครั้งใหญ่เลยนะครับจนได้คำว่าเสรีทรงผมมาครองนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าคำว่าเสรีทรงผมเนี่ยนะครับ ขอวงเล็บไว้นิดนึงว่าบางโรงเรียนเนื่องจากว่าทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าให้แต่ละโรงเรียนไปออกกฎออกระเบียบของแต่ละโรงเรียนเอาเองนะครับทีนี้ทำให้มีแค่บางโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่เปิดเสรีเรื่องของทรงผมอย่างจริงจังนะครับอย่างกว้างขวางเลยอยากจะไว้สั้นก็ไว้อยากจะไว้ยาวก็ไว้คือเรียกได้ว่าจัดเต็มเต็มที่แต่ก่อนที่จะเดินทางมาถึงในจุดนี้ต้องบอกว่าผ่านการเรียกร้องกันมาเยอะนะครับสำหรับเรื่องของทรงผมนักเรียนคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยนะครับนี่คือชื่อกลุ่มนะครับคุณผู้ชมเดินหน้าเรียกร้องเรื่องของทรงผมนักเรียนกันมาอย่างต่อเนื่องขับเคลื่อนเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง มีทั้งบุกไปเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาแต่ละยุคมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลายรูปแบบถือป้ายเรียกร้องก็ทำมาแล้วตัดผมประชดแบบนี้ก็ทำมาแล้วนะครับแล้วก็ยังเดินหน้าแฉโรงเรียนที่บังคับเด็กเนี่ยตัดผมจนถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นข่าวกันเรื่อยมาคือเรียกได้ว่าทำมาหมดทุกรูปแบบแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเรื่องของระเบียบทรงผมนักเรียนที่นำมาบังคับใช้กันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นระเบียบเมื่อปี 2563 นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูรายละเอียดนะครับในประกาศฉบับนี้ก็จะระบุเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่านักเรียนผู้ชายเนี่ยจะไว้ผมสั้นหรือว่าผมยาวก็ได้รวมไปถึงนักเรียนผู้หญิงนะครับจะไว้ผมสั้นหรือว่าผมยาวก็ได้เหมือนกันซึ่งถ้าเป็นนักเรียนชายเนี่ยนะครับถ้าจะไว้ผมยาวด้านข้างด้านหลังต้องยาวไม่เลยตีนผมและก็ด้านหน้าและกลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสมเรียบร้อยนะครับ ส่วนนักเรียนผู้หญิงเหมือนกันถ้าจะไว้ยาวก็คือให้เป็นไปตามความเหมาะสมแล้วก็ต้องรวบให้เรียบร้อยซึ่งถ้าเราดูจากประกาศฉบับนี้นะครับเมื่อปี 2563 เนี่ยนะครับไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่าให้นักเรียนชายไว้ผมสั้นเกรียนทรงนักเรียนหรือว่านักเรียนหญิงให้ตัดผมสั้นเท่าติ่งหูในประกาศฉบับนี้ก็ไม่มีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังมีบางโรงเรียนที่ยึดถือปฏิบัติธรรมเนียมเดิมๆกันต่อมานะครับก็ทำให้เด็กๆหลายคนก็เกิดอาการไม่พอใจเหมือนกันบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้ทางกระทรวงศึกษาธิการออกประกาศมาเลยชัดๆว่าอยากจะให้อิสระเต็มที่ขนาดไหนจนเป็นที่มาที่ไปนะครับของการที่ยกเลิกประกาศฉบับนี้นะครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการออกประกาศมาอีกฉบับนะครับมีการลงนามนะครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะยกเลิกเรื่องของระเบียบทรงผมนักเรียนปี 2563 นะครับแล้วก็มีผลเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถัดจากวันที่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาทีนี้พอไม่มีประกาศมาควบคุมเรื่องของระเบียบทรงผมแล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องออกประกาศเป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับกว้างๆเพื่อให้โรงเรียนเนี่ยนำไปปฏิบัติแล้วก็ไปออกแบบกฎเกณฑ์ของแต่ละโรงเรียนเอาเองนะครับ อันนี้คือเป็นแนวนโยบายการไว้ทรงผมนักเรียนนะครับในปี 2566 ก็คือปีนี้เนี่ยแหละนะครับออกมาแบบกว้างๆเลยนะครับว่านักเรียนหญิงนักเรียนชายเนี่ยจะไว้ผมสั้นหรือว่าผมยาวก็ได้นะครับโดยให้สถานศึกษาเนี่ยไปกำหนดลักษณะของทรงผมนักเรียนได้เลยตามพันธกิจบริบทและความเหมาะสมของแต่ละสถานศึกษาถามว่าพอเป็นแบบนี้ ถ้าผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าฉันเนี่ยอยากจะให้เด็กๆเนี่ยไว้ผมสั้นเกรียนเด็กผู้หญิงผมสั้นเท่าติ่งหูได้เลยไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการวางไว้บอกว่าถ้าจะกำหนดแนวปฏิบัติออกมาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับทรงผมนักเรียนเนี่ยต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคณะกรรมการสภานักเรียนคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนะครับหรือว่านักชุมชนท้องถิ่นอันนี้ก็ต้องไปฟังเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่ามีหนึ่งโรงเรียนที่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงเรื่องของทรงผม อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นทรงอย่างกู๊ดนะฮะไม่ทรงอย่างแบดแล้วคุณผู้ชมครับเนี่ยผมลงพื้นที่นะครับไปที่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองที่นี่เนี่ยเปิดเสรีทรงผมเต็มที่เลยนะครับไปคุยกับน้องๆนะครับที่นี่มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายม.ต้นม.ปลายเนี่ยรวมกันแล้ว 1,400 กว่าคนตอนไปคุยเนี่ยนะครับน้องๆแต่ละคนสีหน้าสีตานี่ดูมีความสุขมากน้องๆบอกว่าพี่หนูเนี่ยไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆแล้วนะเวลาที่ครูเนี่ยมาเรียกตรวจทรงผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาตรวจกันเนี่ยนะครับ2 สัปดาห์ตรวจครั้งหนึ่งเขาบอกเลยว่าบางทีนะหนูไม่มาโรงเรียนเลยนะพี่ตอนเช้าเนี่ยหนูไม่มาเข้าแถวหน้าเสาธงเลยเพราะว่าเลี่ยงไม่อยากโดนตรวจผมแต่ตอนนี้เนี่ยมั่นใจแล้วที่ได้ไว้ทรงผมตามบุคลิกของตัวเองและจากการที่ผมไปสังเกตเนี่ยก็แทบจะไม่เจอนักเรียนที่ไว้ผมสั้นเกรียนแล้วนะครับสำหรับที่มัธยมวัดธาตุทองเนี่ยเขาก็เปิดเสรีด้านทรงผมนักเรียนมาก่อนหน้านี้สักระยะแล้วด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมว่าสิ่งที่ทำให้เด็กๆมัธยมวัดธาตุทอง happy ขนาดนี้เนี่ยมีกฎเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกฎเกณฑ์เรื่องของระเบียบทรงผมที่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองโดยเฉพาะเลยนะครับที่เขาออกมาอันนี้เป็นแนวปฏิบัติที่เพิ่งออกมาเลยนะครับนักเรียนชายและเพศวิถีชายนะครับจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้แต่ว่าให้เหมาะสมเรียบร้อย รวมไปถึงนักเรียนหญิงด้วยและเพศวิถีหญิงเนี่ยจะไว้ผมสั้นหรือว่ายาวก็ได้แต่ว่าให้รวบผมติดโบของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองให้เรียบร้อยถ้าจะไว้ผมยาวนะครับทีนี้ต้องบอกว่าอธิบายแบบนี้อาจจะงงๆนิดนึงคือน้องๆผู้ชายที่เป็นกลุ่ม LGBT เนี่ยอยากจะไว้ผมยาวสวยๆทำได้เลยนะครับก็แค่รวบแล้วก็ติดโบให้เรียบร้อยส่วนน้องๆผู้หญิงที่อยากจะมัดไว้ผมสั้นแล้วก็อยากจะไว้แบบเท่ๆนะครับทำได้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เขาก็มีเรื่องของกฎระเบียบข้อห้ามเอาไว้อยู่ไม่กี่ข้อคุณผู้ชมครับ ข้อห้ามที่มัธยมวัดธาตุทองห้ามเลยก็คือห้ามย้อมสีผมห้ามไว้หนวดไว้เคราห้ามกระทำการอื่นๆอื่นใดเลยนะครับที่ไม่เหมาะกับสภาพการเป็นนักเรียนอย่างเช่นเรื่องของการตัดแต่งทรงผมเป็นรูปทรงสัญลักษณ์หรือว่าลวดลายต่างๆนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเด็กๆนี้ happy มาก happy ขนาดไหนฟังเสียงเด็กๆกันนะครับ
วันนี้มั่นใจมากขึ้น มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่กลัวว่าจะโดนดุแล้ว ก็ดีใจค่ะว่า เพศ อื่น เพศวิถีหญิงเขาก็จะได้ไว้ผมยาวด้วย ส่วนเพศวิถีชายก็จะได้ไว้ผมสั้น เขาจะได้สบายใจในการมาเรียนมากขึ้น
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรียนอะไรเลยหนูก็เออทำไมเราเป็นอยากเป็นอย่างนี้เราถึงไว้แบบนี้ไม่ได้หนูก็มีผมยาวประมาณนี้แล้วแหละหนูก็ดีใจอุ่นใจขึ้นเพราะว่าตอนนั้นก็หนูก็ผมยาวประมาณติ่งหูอะไรอย่างนี้พี่แล้วหนูก็ได้ไว้มาจนถึงทุกวันนี้เลยอนาคตหนูเหรอคะหนูอยากเข้าวงการบันเทิงหนูอยากทำงานในวงการบันเทิง อยากเป็นพวกโปรดิวเซอร์ถ้าหนูมีผมเนี่ย หนูชอบเดินแล้วหนูว่าจะเป็นแบบนางงามนางแบบอะไรเงี้ยค่ะ
มิสทิฟฟานี่ในอนาคต
ค่ะมาแน่
ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้เพิ่มคำว่าเพศวิถีเข้ามานะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนให้ทันโลกนะครับทันยุคทันสมัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเราไม่ทิ้งคนใดไว้ข้างหลังนะครับ เรามองไปถึง นักเรียนทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือว่าเพศวิถีต่างๆอันนี้ครับให้ไว้ได้แต่ก็ขอให้อยู่ในข้อจำกัดข้อห้ามของโรงเรียนครับ
เราไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบ้างนะครับบอกว่าท่านเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงครับตรงตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่ารัฐมนตรีตีนุชก็บอกเลยนะครับว่าเด็ก happy รัฐมนตรีก็ happy เหมือนกันนะครับนักข่าวก็ไปถามบอกว่าก็มีบางโรงเรียนนะครับรัฐมนตรียังคุมเข้มอยู่เลยทีนี้มันจะเกิดความไม่เท่าเทียมกันหรือเปล่ารัฐมนตรีบอกว่าก็ต้องดูว่าสถานศึกษาแต่ละแห่งเนี่ยมีเป้าหมายมีวิสัยทัศน์อย่างไรหากจะกำหนดกฎระเบียบเรื่องของทรงผมก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายแล้วก็กำชับให้ทุกโรงเรียนนะครับเร่งร่างระเบียบเรื่องของทรงผมของโรงเรียนตัวเองเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับ
รัฐมนตรีก็ happy เนาะ <laughs> happy ก็ดีค่ะก็มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ เรื่องที่เรากระทรวงเองก็อยากจะให้การศึกษาต้องมีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะแล้วก็เพราะระเบียบต่างๆเป้าหมายของเราก็ต้องการให้เด็กมีความสุขอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจกันว่าการมีระเบียบทรงผมเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องไว้ผมอะไรตามอิสระเสรีภาพได้ทุกเรื่องก็คงต้องอยู่ที่สถานศึกษาเขาก็จะมีอย่างที่บอกว่าสถานศึกษาแต่ละที่เนี่ยเขาก็ต้องมี mission ของเขา
ส่วนมุมมองของนักวิชาการด้านการศึกษานะครับผมไปคุยกับศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับนะครับอาจารย์สมพงษ์บอกว่าก็เห็นด้วยนะครับกับการที่หลายโรงเรียนนั้นปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับเพราะว่าถ้าเด็กมีความสุขเนี่ยอาจารย์บอกว่าก็จะเกิดพลังแห่งการเรียนรู้แต่ว่าก็ต้องดูให้เหมาะสมไม่ควรย้อมผมไว้หนวดไว้เคราแต่ทีนี้ ยังเป็นห่วงเรื่องของช่องว่างระหว่างโรงเรียนอยู่ว่าอาจจะทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมในหมู่เด็กๆได้นะครับแนะนำไปถึงทางกระทรวงศึกษาธิการก็ควรจะออกหลักเกณฑ์กว้างๆแต่ให้ชัดเจนในเรื่องหลักการเพื่อให้โรงเรียนเนี่ยนำไปปฏิบัติและตีความไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ระเบียบของโรงเรียนวัดท่าทองนี่เหมาะสมกับสังคมไทยเป็นอย่างยิ่งนะ
ครับ
ครับแล้ว ผลที่มันออกมาเนี่ยดี
ครับ
นักเรียนมีความสุขอยากมาโรงเรียนนะอบอุ่น
ครับ
ไม่เครียดอะนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรามาถูกทางบางโรงเรียนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยก็เรายึดการทำประชาพิจารณ์การพูดคุย ในคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเด็กสมาคมครูผู้ปกครองผู้บริหารครูต่างๆเนี่ยแต่คุณอย่าลืมนะ เด็กเป็นเสียงเดียวนะ
ครับ
แต่เสียงคนอื่นเป็นเสียงผู้ใหญ่หมดเลยแต่ถ้าคุณยืดหยุ่นคุณเปิดพื้นที่ให้เด็กมีสิทธินะครับมันจะเป็นเรื่องของ การใช้ทรงผมเนี่ยระเบียบอันเนี้ยเป็นการสร้างระเบียบภายใน การควบคุมตนเองได้
สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมการเปิดเสรีเรื่องของทรงผมนักเรียนเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เด็กๆนั้นมีความสุขมีความมั่นใจในการที่จะไปเรียนมากขึ้นนะครับแต่ทีนี้ก็ยังมีบางโรงเรียนที่ยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติแบบเดิมอยู่นะครับอย่างมีผอ.โรงเรียนที่จังหวัดกำแพงเพชรท่านหนึ่งนะครับก็ท่านอาจจะยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ว่าได้พูดคุยกับผมท่านบอกว่าคืออาจจะผ่อนขนาดที่ให้เด็กเนี่ยไว้ผมยาวผู้ชายเนี่ยไว้ผมยาวไปเลยก็ไม่ได้นะครับอาจจะขอให้เต็มที่คือไว้ได้แค่รองทรงผอ.บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเจอคนนอกเนี่ยสวมรอยมาเป็นนักเรียนของโรงเรียนตัวเองแล้วก็เข้ามากระทำความผิดภายในโรงเรียนด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าปล่อยให้ไว้ผมยาวไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้แยกไม่ออกและมันอาจจะเกิดผลกระทบตามมาด้วยทีนี้การออกระเบียบของทรงผมแต่ละโรงเรียนก็ต้องบอกว่าก็ต้องฟังความให้รอบด้านแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องไปประเมินดูด้วยนะครับว่าเสรีทรงผมนักเรียนเนี่ยนะครับมันส่งผลกับเรื่องของการเรียนของเด็กๆอย่างไรหลังจากนี้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือขยี้ข่าวใหญ่ของวันนี้นะครับคุณผู้ชม